พรหมา จะโลกา ธิปติสัมปติ กา อัญชริอา ทิวรังอายาจ ตา สันติ ทสา ตา ปาราชา คาชา ติกา เท เส ตุธรรมัง อานุกัมปิมัง ปัจจัง กรา กรา กรา
ก็ใน ช่วงค่ำคืน ในการไลฟ์สด ใน วันที่ 12 ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 วันนี้ก็ตรงกับวันอังคาร ก็ได้สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาและฝึกซ้อม ก็รวม3 ชั่วโมงมา ก็ใกล้สงกรานต์ วันพรุ่งนี้เป็นปีใหม่ไทย ก็ถ้าเรา ได้เพิ่มอายุ ทั้งของฝรั่ง คริสต์มาสทั้งของ จีนก็ตรุษจีนทั้งของไทยก็ปีใหม่ แล้วก็มีทั้ง ปีใหม่ไทยเราอีก ปีใหม่โลกปีใหม่ไทย ก็สรุปว่า เพิ่มไปปีหนึ่งแล้วกัน ก็ได้กันทั่วเลย ไม่มีใครไม่ได้นะ อย่าน้อยใจ ยังไงก็ได้ไปคนละปี ความแก่หรือความหนุ่มสาว สาวขึ้น กับสาวลงหนุ่มขึ้นกับหนุ่มลง ก็ต้องดูว่าเป็นขาไหน ขาขึ้นหรือขาลง ของอาตมาก็หนุ่มลง บางคนก็สาวลง สาวไปถึงไหนบอกไม่รู้สาวจนหัวทิ่มนู้นแหละ สาวจนบอกว่าไม่ไหวแล้ว สาวไม่ไหวจริงๆ <laughs> ก็ถ้าเรามองไปเรื่องของ ธรรมชาติ กับธรรมชาติ ของจิตเราเนี่ย ธรรมชาติเขาก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรกับมนุษย์นะ มีแต่มนุษย์ไปปรุงแต่งว่าต้องอย่างนั้นต้องเพิ่มอย่างนี้จะต้องมีอย่างนี้ บางอย่างก็งดงามสวยโดยธรรมชาติ ที่มีเลยโดยไม่ต้องใครไปทำ เกิดจากดินน้ำไฟลม ทับถมกันมานับไม่รู้เท่าไหร่ปี นั่นเรียกธรรมชาติ ของโลก ส่วนธรรมชาติ ของจิตที่มีธรรมะเนี่ย ก็คือไม่ได้ไปปรุงแต่ง ถามว่าไม่ปรุงแต่งกับสิ่งไหน ไม่ไปปรุงแต่งกับ ความลุ่มหลง หรือทุกข์โทษเวรภัย แต่มาจะไม่ปรุงแต่งไปทางนั้น เพราะนั่นไม่ใช่ธรรมชาติ ของจิตเราธรรมชาติจิตเรา มันต้องอิสระ แล้วก็ปราศจาก ทุกข์ด้วย ถ้ายิ่งปรุงแต่งยิ่งทุกข์แปลว่า หยุดได้แล้ว ก่อนจะบ้า ก่อนจะเสียคน ก่อนจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมา ให้มันปรุงแต่งเวลาโกรธภรรยา สามีขึ้นมา รู้ว่ามีเมียมีกิ๊กอะไรก็แล้วแต่ ก็ไปเอาน้ำมันราดแล้วก็จุดเผา เพื่อ ความรัก เหรอเพื่อ ความแค้น เหรอ เพื่อตัวกู เหรอ เพื่ออนาคต มันไม่ใช่กันเลย มันเป็นความโง่เขลา มันเป็นจิตมาร ที่เข้าใจว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันจะสบายใจแล้วก็จะดีขึ้น หรือว่าชีวิตเราก็แลกกับมันไป เมื่อกูไม่ได้มึงก็อย่าอยู่ เมื่อมึงไม่อยู่กูก็ไม่อยากจะอยู่ เหรอ คิดกันแบบนี้ล่ะผู้เจริญ ผู้มีปัญญา ไม่ ผู้มีปัญญาเขาใช้เหตุผล ผู้มีอารมณ์เขาใช้แค่ตัวตนนั่นเอง ยึด จิตมันไม่เป็นอิสระทีนี้ มันก็เกิดความโกรธความหลงความโมโหโทโสขึ้นมา แล้วทีนี้ต้องการ แสดง ว่าตัวเรา เป็นแบบนี้นะ จิตเราเป็นแบบนี้นะ จึงมีการกระทำตามมามันเกิดจากจิตก่อน มันมีตัวเจตนา มันมีแผนขึ้นมามันมีความคิดขึ้นมา ทำไมเราไม่ให้จิตนี้ ไม่ถูกปรุงแต่งไปในทุก โทษ หรือไปก่อบาป แล้วใครได้ เกมนี้ไม่มีใครได้มีแต่จ่ายกับเสีย แล้วก็ทำลายแล้วก็วอดวายแล้วก็หมดทั้งอนาคตตัวเอง หมดเลย ทำไมอ่ะ ในเมื่อมันไปไม่ได้ แล้วทำไมจะต้องไป ดันทุรังเพื่ออะไร ในเมื่อมันไม่ได้ จะบังคับให้อยู่กัน มันไม่ใช่ ในเมื่อ มันไม่ต้องการกันแล้วตรงนี้อีกฝ่ายหนึ่งแล้วเราบอก ต้อง ฉันไม่ยอม เราไปยึดจับจองว่าเป็นของเรา หน้าไม่อาย พ่อแม่เขาเกิดเลี้ยงมา เรามาเจอเขาตอนไหน เป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว พอเป็นผัวเมียบอกของกูเลยหรือ แต่มาอย่าเพี้ยนเยอะนะ อย่าเพี้ยนให้มากชีวิต ชีวิตมันเป็นของเขา และเป็นของพ่อแม่ของเขา แต่เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกัน และถ้าอยู่กันไม่ได้มีปัญหา เมื่อแยกจากกัน มันก็ควรจบ ถ้าไม่จบแสดงว่าเรา เห็นแก่ตัว อันธพาล ไม่ยอมรับ ว่ามันไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ให้ฝืนกินที่เราไม่อยากจะกินให้ฝืนทำในสิ่งที่เราไม่อยากจะทำและให้ฝืนใจในสิ่งที่มัน ใจมันไม่ไปอ่ะ มันได้กี่วัน และมันมีความสุขไหม ไม่อ่ะ เราไม่ได้ใช้เหตุผลเลย ถึงบอกเวลายามจากกัน ทำไมกลับมาหึงหวงห่วงแหน ตอนอยู่ด้วยกัน มีด้วยกัน ทำไมไม่ถนอม ทำไมไม่รักษา ทำไมไม่เห็นคุณค่า ทำไม ที่ว่า หลายคน กำลังสูญเสีย ความไว้ใจกำลังสูญเสีย ความรัก ที่เคยมีมา เพราะเราไม่เคยให้เกียรติกับสิ่งนั้นเลย จนเขาชินชาเพราะเราไม่เคยใส่ใจกับสิ่งนี้เลย จนเขาไม่รู้สึก ต่างคนต่างมีหัวใจไง ถ้าใจมันไม่ไปกันแล้ว ลากกันไปหรือ ลากไปได้ไกลแค่ไหน เดี๋ยวจะอุ้มไปแล้วอุ้มไปนานแค่ไหนได้แค่ไหนมีแรงแค่ไหน ถ้าเขาไม่เดินเต็มใจไปด้วยกัน มันสนุกตรงไหนมันมีความสุขตรงไหน ที่ว่า ที่ว่าเราไม่เคย รู้จักจิตเดิมๆเลยว่ามันเป็นอย่างไง นี่มันทีหลังทั้งนั้นเกิดตามมากิเลสทั้งนั้น กิเลส เดิมทีจิตนี้มันเคยโกรธไหม ไม่ แล้วทำไมอ่ะ มันเคยเกลียดไหม ฉะนั้นวันนี้จึงบอกธรรมะ ใครปฏิบัติถึงจุดแห่งธรรมะ จิตจะคืนสู่ธรรมชาติ คือไม่ต้องไปปรุง ในธาตุสี่ขันธ์ห้าว่าเป็นเราของเราแบบต้องยึดว่าจากไม่ได้แตกไม่ได้เสียไม่ได้หายไม่ได้เลิกไม่ได้ เข้าใจผิดหมดเลย ถ้ากับเรารู้แค่ครึ่งเดียวชีวิต รู้ว่าฉันต้องมีฉันต้องได้ฉันต้องเป็นและฉันครอบครองและคือของฉัน อีกครึ่งหนึ่งเราไม่รู้เลย ว่ามันมีเวลาเท่าไหร่สิ่งนี้ และเราจะรักษามันได้นานแค่ไหน หรือมันจะหมดอายุเมื่อไหร่ เราไม่ยอมรับ ข้อที่สองเรายอมรับแต่ว่าของเรา แล้ว แต่สุดท้ายมีใครหนีพ้นข้อสองบ้าง ธรรมาบอกเจอเพื่อจาก จะมาซาบซึ้งมานานแล้วคำเนี่ย พบกันก็เพื่อพัดพราก ใหญ่ต้อง หลงติดกับความพบความจาก เพราะชีวิตเราวันหนึ่งเราก็จากโลกนี้และลมหายใจวันหนึ่งก็จากกายนี้และจิตนี้ก็ต้อง ไปสู่อีกปรโลกหนึ่ง เมื่อถึงเวลา ชัตมาจึงเห็นเลยทุกวันนี้ยิ่งเป็นทรัพย์ภายนอกด้วย อย่ามาหลอกอาตมาเลย หลอกอาตมาไม่ได้ เพราะอะไรเพราะอาตมาเลี้ยงชีพชอบ การงานชอบ ชี้ความประมาททุกวันการงานอาตมาคือแสดงธรรม ในการปฏิบัติ และปัญญาอาตมาก็คือ ไม่ปรุงแต่งให้ทุกข์ เป็นที่ยึดอยู่ในจิตนี้ ทุกอย่างให้เป็นเพียงทางผ่าน แค่รู้จักกันก็พอแล้วก็ไม่มั่นหมาย สุขเกิด สุขดับ ทุกข์เกิดทุกข์ดับ ไม่สุขไม่ทุกข์เกิดไม่สุขไม่ทุกข์ดับ หลักมีอยู่แค่ตรงนี้แล้วโยมจะไปยึดอะไรที่ไม่ใช่หลักความจริง เพียงแต่รู้ อย่างอาตมาฉันอาหารไปเมื่อเช้าหรือญาติโยม โยมจะยึดอาหารไหมในเมื่อเช้าที่เรา เข้าปากเคี้ยวกลืนเข้าไป และบอกให้มันเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ ไอ้ที่เป็นสารอาหาร ก็ให้เป็นประโยชน์ไปไอ้ที่เป็นกากอาหารก็ขับถ่ายทิ้งออกไป อาตมาเห็นอย่างนั้นจริงๆชีวิต ทุกอย่าง มันจะมีสองด้าน อย่ายอมรับฝ่ายเดียว งั้นโลกธรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้นะ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีลมหายใจ ก็หมดลมหายใจ มีร่างกายนี้ใช้ไปพักหนึ่งมันก็จะแปรเปลี่ยน ไปตามสภาพของธาตุขันธ์ จึงเรามีคำว่า เด็กทารก เด็กน้อย เด็กกำลังโต เด็กหนุ่ม เด็กสาว เป็นผู้ใหญ่ขึ้น เป็นคนแก่ แล้วก็เป็นคนเจ็บ คนตาย ซึ่งไม่มีใคร ปฏิเสธได้เลยนี่คือความจริงข้ออาตมาจึงใช้คำว่า มรดก ที่พ่อแม่ให้เรามาตั้งแต่แรกเกิดเลยที่ไม่ได้บอกเราและที่เราไม่รู้ ในความเกิดนั้นถูกซ่อนเร้นอยู่ด้วยความตาย นี่คือมรดกชิ้นสุดท้ายที่ทุกคนมอบให้กับ ชีวิต ที่พ่อแม่มีมา จบแล้ว รุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งแต่มาเข้าใจมาแล้ว แต่ว่าอย่ามาหลอกแต่มาจะมาใช้ รูปรสกลิ่นเสียงใช้ทรัพย์สินเงินทองไม่ แต่มาไม่ได้มองสิ่งนี้คือ ความสำเร็จ เกียรติยศของอาตมาไม่ใช่คือความสำเร็จ จิตที่ไม่มีทุกข์ต่างหาก ที่ใครให้อาตมาไม่ได้ อาตมาต้องปฏิบัติ แล้วก็ต้องละ สิ่งเรามั่นหมาย ตั้งแต่เกิด ถึงตาย นี่ไง พอเข้าใจแล้วเขาเรียกชีวิตเป็นวิปัสสนา โยมจะเข้าใจวิปัสสนาคือตอนมานั่งกรรมฐานแล้วก็กำลังพิจารณาวันนี้ฉันวิปัสสนาถ้าว่านั่นคือกำลังเรียนวิปัสสนา แต่ยังไม่ใช่ ยังสอบอารมณ์กันอยู่นะก็เรียกกำลังเรียนวิปัสสนา ยังไม่ใช่วิปัสสนา อะไรวิปัสสนา รู้กายรู้จิตรู้ชีวิตกับธรรมะ อะไรละ ก็ต้องละอะไรวางก็ต้องวาง อะไรทุกว่างก็ต้องว่าง นี่คือวิปัสสนาละวางแล้วก็ว่าง จากความมั่นหมาย ในภาวะแห่งภพทั้งหมดที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง อัฏฐนิพพินดติดุเคเอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นี่ไง เกิดญาณนิพพิทาขึ้นมา เห็นความจริงแล้ว แล้วจะไปปรุงแต่ง โลกสมมุติให้เป็นทุกข์ นั่นมันเป็นการเพิ่ม ไม่ใช่ละ ถูกพูดธรรมะไม่ลดละอัตตาตน คนเหลือคน คนเหลือคน ใช่รู้จริง ว่าคือธรรมะ มันไม่ลดละมันจะไปรู้ยังไง ดูว่าพระพุทธเจ้า มีความเหลือเป็นเจ้าชายไหม มีความเหลือเป็นพระราชาอยู่ไหม ไม่เลย พระองค์ไม่เป็นใครทั้งนั้น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเรียกว่าพุทธะ ไม่ได้เป็นตัวกู และพระองค์ก็ไม่มี ทรัพย์สินสมบัติอะไรตอนดับขันธ์ปรินิพพาน นอกจาก ประทานมรดกธรรมไว้ให้กับโลกใบนี้แด่จิตวิญญาณ ทั้งหลายทั้งปวง นี่ไง พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหานพ สุดยอดแล้ว เอานะสมควรเวลา ในการ ฟังธรรม ก็ฟังวันละเล็กวันละน้อยในภาคค่ำไป ปีนี้ก็ไม่ได้ รดน้ำสงกรานต์อะไรไม่เป็นไร อยู่ที่บ้านก็ อยู่ที่ไหน ใจนึกถึงครูบาอาจารย์ก็พอแล้วนะ ก็โมทนา ก็ทำกันเป็นภายในเรียบๆไม่มีอะไร ใครจะบวชพระในวันที่8พฤษภาเดือนที่จะมาถึงเดือนหน้าก็รีบสมัครนะก่อนจะหมดเวลาเพราะต้องมาฝึกขานนาคต้องมาตรวจสุขภาพร่างกายอะไรอีกเช็คประวัติอีก ถ้าใครต้องการบวชก็เชิญนะถ้าไม่ประสงค์เป็นเจ้าภาพ ทางวัดพระพุทธแสงธรรมก็เป็นธุระมีเจ้าภาพให้นะเอาละ